สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงในด้านความรักของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำเดือนมกราคม 2565 เราจะมาดูในด้านของคนที่มีคู่มีครอบครัวหรือมีแฟนอยู่แล้วนะคะ ว่าความรักในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่จะบอกอะไรนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้ว คนรักหรือคู่ครองสามีหรือภรรยานะคะ จะมีความขี้หึงขี้หวงกันบ้างนะคะ ในไพ่อาจจะสลับกันได้ แต่คุณทั้งคู่อยู่ด้วยกันได้ประสบความสำเร็จนะคะ ด้านการงานการเงินเด่นทั้งคู่นะคะ และเป็นคนที่ค่อนข้างแต่งตัวดีมีบุคลิก หรือมีความชัดเจนในตัวเองสูงนะคะ สามีหรือภรรยาหรือแฟนจะหึงหวงมากเป็นพิเศษ และอาจจะเป็นที่ต้องตาหมายใจของคนที่มีลูกมีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ ในไพ่ขึ้นมาชัดเจนเป็นคนที่โดดเด่นมากนะคะ มีสง่าในตัวเอง มีราศีในตัวเองนะคะ สำหรับคนที่โสดนะคะ ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง คุณจะมีการเฉลิมฉลอง celebrate อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เรื่องความคิดความอ่านของคุณประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานที่ทำอยู่ เรื่องความรักรู้สึกว่าจะโดนความรักโดนคนแทงข้างหลังนะคะ โดนหักหลังบ่อยในความรักที่ผ่านมาในอดีต คุณเลือกเลยหยุดที่จะยุติไม่มองหาความรักหรือไม่ฝักใฝ่อยากจบ อยากอยู่กับตัวเอง อยากจะมามีเกณฑ์เด่นในด้านการงานมากกว่านะคะ มีการได้รับเงินตัวเองในการทำธุรกิจโบนัสนะคะ ไปในทิศทางที่ดี ความรักรู้สึกว่าไม่รีบร้อนไม่หวือหวา และคุณต้องการจะอยู่คนเดียวมากกว่านะคะ ในเดือนนี้เนาะทำอะไรก็จับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่า มีคู่แต่แบบยังไม่ชัดเจนแบบแน่นอนหรือถาวร อาจจะมีการจบยุติกับสิ่งเก่าที่คาราคาซังมาแล้ว มีความคลายความกังวลเกิดขึ้น หรือว่าคนรักเก่าจากไปโดยไม่มีวันหวนคืนมาก็ได้นะคะ ในนี้ที่หมอบอกอาจจะเป็นการพัดพรากจากลาโดยประสบอุบัติเหตุก็ได้ หรือว่าการจากลากันไปโดยที่ เราเลือกที่จะไม่พูดหรือเงียบเดินจากไป หรือว่าไม่มีการพูดหรือติดต่อพูดคุยแล้ว ในเดือนนี้มีโอกาสที่คุณจะเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ แต่อาจจะเกิดขึ้นภายใน 8 เดือนที่หมอบอก อาจจะเจอคนที่ใช่คนที่ดี มีไฟในตัวเองนะคะ เป็นคนที่รูปรสกลิ่นเสียงหน้าตาดีนะคะ ฐานะความมั่นคงมีให้ตัวเองหรือว่าประกอบธุรกิจส่วนตัวนะคะ คุณจะพบเจอคนที่ดีศีลเสมอกันเข้ามา ในช่วงระหว่าง 8 เดือนที่หมอบอกไปนะคะพูดง่ายๆว่าจะรู้สึกดีหรือว่าเพิ่งเริ่มคบหาดูใจกัน หรือว่าบางครั้งที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณจะเริ่มตัดบทจากคนเก่าไปแล้วหันมาเจอคนใหม่ที่รู้สึกว่าเขาดีช่วยเหลือหรือ support เราได้ในเดือนนี้คุณจึงเลยรู้สึกไม่มีความตึงเครียดหรือความกังวลมากเท่าที่ควรนะคะ หมอนิ่มกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดแชร์ขอโทษค่ะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนนะคะ กดแชร์ได้เช่นกันค่ะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หมอนิ่มไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกท่านรับเอาแต่สิ่งที่ดีไป อันไหนที่ไม่ดีไม่ใช่ก็ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาประสบความสำเร็จในทุกด้านที่มุ่งหวังนะคะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองปลดหนี้หมดสิน แล้วก็ขอให้เจอความรักที่ดีคนที่ใช่ศีลเสมอกันเข้ามาดูแลและ support ในด้านหัวใจนะคะ หมอนิ่มกราบขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ